จากนั้นของวิทยาวินอุบลเสมอสิงห์ต่อยเสือขาวกับมวยดีๆทั้งนั้นนะ
ครับ
แล้วก็วันที่หนึ่งครับที่ หนองบอนหนองขอนกันกระโรงนะ ตำบลกระรมกันทรารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะชมฟรีนะ หานซอสักกรินกับบัวขาวเล็กเสริจันทร์บุญชอบเป็นคู่เอก
ครับ
มีหานพลวงพลงกับสมิงหนุ่มสจเล็กเมืองนนท์โดยจอดเพชรงามอสักกรินกระตะวันแดงสุผู้ใหญ่ดาวพร้อมกับมวยดีแน่นรายการนะ
ครับเมื่อสักครู่ครับมุมแดงนี่มีปาหำชุมแสงนะครับโปรโมเตอร์วันที่สามสิบ ธันวาที่หนองเขื่อนนะครับทางพลทองร้อยเอ็ดขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลให้กับ ทางฝั่งมุมแดงครับ นี่เป็น ปลายฟ้าไดโนไฟยิมหรือว่าปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับส่วนน้ำมันนี้ก็เป็น แสนเก่ง หมอ หมอบอมเถินลำปางครับ คู่นี้ครับ ถือว่า ผ่านเวทีใหญ่ๆมาด้วยกันทั้งสองฝั่งสองมุมเลยครับ แดงนี่ปลายฟ้าน้ำเงินนี่แสนเก่งครับ
ค่ะ ขออนุญาตไล่เลียงคู่มวยหลังจากนะคะการถ่ายทอดสดนะคะบนเวทีนี้คือการถ่ายทอดสดมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคู่สุดท้ายนะคะปลายฟ้ากับแสนเก่งต่อจากนั้นยังมีคู่มวยให้ได้ดูได้ชมในสนามของเรานะคะ เริ่มจาก ต่อจากคู่นี้เป็นดีแม็กกับแสนวิเศษนะครับดีแม็กกับแสนวิเศษ เป็นคู่ต่อจากคู่นี้แล้วก็จะไปที่รถเด่นแสงมรกตนะคะรถเด่นแสงมรกตหลังจากนั้นจะมาเสือภูมิเสือดำ แล้วก็ไปที่พลแสนนิวเคลียร์ค่ะนี่คืออัปเดตล่าสุดจากทีมงานผู้ไล่เลียงคู่มวยนะคะ
ให้ครับด้านของดีแม็ก นำข้อมูลมาส่งด้วยนะฮะนำไปข้อมูลมาส่งด้วย สำหรับด้านของดีแม็ก ครับบนเวทีก็ถ่ายทอดสุดท้ายนะคู่นี้ ปลายฟ้ากับด้านของแสนเก่งนะฮะ นี่ขยับตัวโอ้โหหนึ่งสองสามนะ ไม่โดนครับเอาใหม่ ใกล้กว่านั้นนะ
แดงนี่ลูกศิษย์ของป๋าหำชุมแสงครับหนึ่งใน มือโปร มวยรอบลากยาแปดพระการครับนี่ทีมงานซิโนมวยไทยโดยเจ๊ใหม่ครับวันที่ยี่สิบหกก็เป็นนัดที่สองนะครับแฟนมวยก็ไปให้กำลังใจครับ มวยรอบลากยาแปดพระการภาคอีสานนะครับมาวันนี้ทางป๋าหำชุมแสงนะครับ นำเอาไอ้เจ้าปลายฟ้าครับนี่มามาโอ้ยซ้ายครับมามาโชว์มาโชว์มาโชว์ ส่วนน้ำเงินนี้ก็คือแสนเก่งครับ
โอ้ อย่างนี้นี่คาดว่าในเกมสนุกแน่นอนเลยครับขยับเข้าไปนะ โอ้โหสับด้วยศอกนะฮะ แม่กับเรื่องของแสนเก่งนะ
แสนเก่งดูได้หนานะอาจารย์ลุงนะแสนเก่งนี่ดูได้หนาครับ
ครับแสนเก่งนี่จาก จากโคราชโอ้โหแต่แทงไม่นี่สิครับตีคืนครับ
โอ้ย
แม่แทงมาสักครู่แหลมๆนะเด้งตีขึ้นก็หนักๆเอาเสียบไปนี่พอได้นะ อย่างนี้อย่างนี้สนุกแล้วครับแบบนี้เจ้าพระคุณนะ
ค่ายมวยดาบรันสารคามครับมาวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับหมดยกที่หนึ่งครับจันอ้นครับ
ครับพักสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ฝากรายการมวยหน่อยนะครับในช่วงหลังจากที่เป็นต้นไปพรุ่งนี้ไปเจอกันที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับศึกมวยมันพันดีเจ้าพ่อหมื่นศรีบวกพักยกหนึ่งหนึ่งแปด ส่วนวันที่ยี่สิบสามครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สองวัน ที่ ตลาดนัดคนพรมอบตนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดครับไปที่ สระหลวงบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิยี่สิบแปดครับธันวาคม ยอดมวยดีที่บ้านดอนเงินตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เอายี่ห้าก่อนขอขออนุญาตยี่ห้าก่อนอาจารย์นนท์
เชิญครับ เชิญครับ
ยี่ห้า บ้านมวยไทยครับหน้าร้านโกโก้ดาร์กหน้าโรงเรียนอนุอนุอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับยี่สิบห้าธันวาคมโปรโมเตอร์หญิงครับคุณชีพจัดรายการดีครับ
ครับผม
หน้า ร้านโกโก้ดาร์กหน้าโรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าธันวาคม
ครับ
มวยสิบเจ็ดคู่
ครับ
แม่ถือว่าเป็นมวยรากหญ้าที่น่าสนับสนุนครับโดยอาจารย์สุทธิเดชอุดรบูรณ์และอาจารย์กิติศักดิ์ศรีธาฝากข่าวมาครับ
ครับสามสิบเอ็ดธันวาคมครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หนองตะลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์หนึ่งวันปีใหม่ครับเสียนทรงจัตุรัสฝากมาที่บ้านโค้งตับตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิและอีกที่หนึ่งที่บ้านท่าทองตำบลบ้านท่าอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับสิบสี่มีหน่อยหอยหวานหอยหวานโคราชฝากมาที่ด้านหลังเดอะมอลล์ครับสิบสี่มกราคมนะครับ
จ้า จ้าขออนุญาตพี่ลุงแล้วก็ออ้นนะคะคุณเหี่ยวด้วยอัปเดตคู่มวยล่าสุดค่ะอัปเดตคู่มวยล่าสุดบนเวทีนี้เป็นปลายฟ้ากระแสงเก่งต่อจากคู่นี้เป็น ดีแม็กแสนวิเศษ ดีแม็กแสนวิเศษแล้วก็จะมาที่พลแสนนิวเคลียร์แล้วก็จะไปที่รถเด่นแสงมรกตแล้วก็จะปิดท้ายที่เสือภูมิเสือดำนะครับตามนี้นะคะหัวหน้าคณะนักมวยตามที่ผู้ไล่เลียงคู่มวยแจ้งมาอัปเดตล่าสุดค่ะ
อ้าว ทราบแล้วเปลี่ยน
ไปรอบนเวทีเลยครับคู่ต่อไปดีแม็กแสนวิเศษครับหลังจากนั้นพลแสนนิวเคลียร์ รับทราบนะรถเด่นแสงมรกตปิดท้ายที่เสือภูมิเสือดำรับทราบค่ะ
ช่วงนี้ กระจับน่าจะมีปัญหาครับทางฝั่งมุมแดงปลายฟ้านะครับ อ่ะนี่ครับเจนาตาลีคนสวยครับช่วงหลังๆนี่ทำบุญเดินสายทำบุญครับเจนาตาลี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไงเออ งวดนี้นี่สามสิบธันวาคมนะใครจะเป็นเศรษฐีใหม่ต้อนรับปีหกหก
ครับ
ขอให้แฟนหมัดมวยของเราหมันๆเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ
อยากอยากจะให้อาจารย์เล็กรัตเป็นนะฮะผมพอจะได้กินก้อยนะฮะ
รวมไปถึง
จะได้พาไปลำชี
รวมไปถึงผู้บรรยายทุกๆคนทีมงานมวยไทยรากหญ้าสู่สากลด้วยนะคะ
นี่ด้านหลังก็มีซอยจั่วหมดหรือยัง
ขอขออนุญาตอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเดี๋ยวไปให้กำลังใจมวยไทยรากหญ้าชิงที่สามครับโรดนรงค์ดาบรันสารคามกับ
โอ้
อีกตัวหนึ่งและก็เพชรนรินทร์ปอเพชรนรินทร์ปอประวิตรอีกตัวหนึ่งนี่ ชิงที่สามชิงที่สามชิงชนะเลิศวันที่ชิงชนะเลิศวันที่ยี่สิบเก้าชิงที่สามวันที่ยี่สิบแปดที่ หน้าอินดอร์นะครับหัวหมากครับไปให้กำลังใจมากๆดีใจกับโปรโมเตอร์ลักย่านั่งอยู่ตรงนี้สาม สี่ ห้าท่านเป็นยังไงบ้างครับ
รวยครับ
<laughs> ปีหน้าทีมงานท่านผู้กองรันสารคามรับนโยบายมาแล้วเพราะว่าท่านได้ถูกแต่งตั้งจากคณะกรรมการกีฬามวยและโดยเฉพาะท่านดรก้องศักดิ์ท่านได้แต่งตั้งไปแล้วท่านเป็นบอร์ดใหญ่ของสายอีสานก็คงจะทีมงานเก่านี่แหละดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
อ่ะ ครับ ขอขอแสดงความยินดีกับโปรโมเตอร์ฝั่งอุบลนะฮะ
ทางอุบลครับมายกมือก่อนใคร
อ่า
อุบลมาก่อนเลย
อ่า
<laughs> พูดนอกเรื่องพี่น้องครับ อ่ะคงจะพร้อมคงจะเสร็จสับแล้ว ว่ากันต่อเลยอาจารย์รุ่งว่ากันต่อเลยครับ
อ่ะ อ่ะหลังจากแต่งเนื้อตกเดือนเสร็จอ่ะมาสู้กันใหม่นะฮะ
ยกสองครับ
ปลายฟ้าแดงครับกันในแสนเก่งนะ ครับแสนเก่งเด็กเพชรสีทองเด้งเข้าขวาอ้าวแหวกโดนเตะไม่นี่นะ ทางด้านของแสนเก่งครับปลายฟ้าได้ยืนโอ้โหเตะขวาต่อยขวาได้ลักต่อยนะฮะ
อือ นี่ครับตอนนี้ทางพี่หมอสุทัศน์ศรีเหม็นครับนี่คลินิก สุทัศน์การแพทย์นี่ลุ้นนะครับ ลุ้นอยู่ที่มหาสารคามนะครับเปิดสาขาใหม่ที่ สุทัศน์สหคลินิกครับมาลุ้นครับแดงนี่ปลายฟ้าน้ำเงินนี่แสนเก่งครับ นี่ยกที่สองครับ
โอ้โห
อุ้ยแหม
เบรก ครับ เบรกไม่อยู่นะฮะ
เบรกไม่ได้ครับแหมก็
เบรกไม่อยู่ครับขอโทษนะฮะ
ก็รีบขอโทษ
ขอขอกันกินเยอะกว่านั้นนะฮะ แต่จะขอบ่อยนะ
เออถ้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเคืองครับ
นี่ยั้งเลยนะครับ
เออ
ถ้าปล่อยเต็มเนี่ยก็โอ้โหแต่
โอ้ถ้าเต็มเต็มก็ไม่หวังนะฮะ
แต่ก็ต้องชมแสนเก่งนะครับไม่แสดงอาการอะไรเลยครับแกก็เฉยๆก็ยิ้มยิ้มเข้าไป หรือว่าหายกันแล้วครับ
ดูสิ
ประเภทบอกว่าเจ็บแต่เก็บอาการไหม นี่ปลายฟ้าแสนเก่ง โอ้ไม่โอ้
ดูโอ้ โอ้นี่ถือว่าเป็นยอดยอดมวยอีกคนหนึ่งของป่าหำชุมแสงนะครับทางด้านของปลายฟ้าครับ อยู่ในทีมงานเด็กเพชรศึกมรดกเพชรยินดีครับ
โอ้
ได้ได้อารมณ์นะครับตอนนี้ ทุกอย่างกลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ลูกบูเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วท่านผู้ชม
โอ้โห
เสียบ
ชอบใคร
เสียบแล้วครับ
เลือกเอา โอ้
มาแล้วจ้า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
แสนเก่ง
มีสิทธิ์ไม่ครบยกแล้วครับอย่างนี้
แสนเก่งเดชเพชรสีทองหรือแสนเก่งชอศิลาก่อสร้างเดิมเลย เก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาหมดยกครับหมดยกหมดยก
วันนี้เราได้ดูของดีกัน ตั้งแต่ต้นๆนะครับนี่ต้องขอบคุณผู้กองรันนะครับ ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานแม่ทัพใหญ่ นะคนมวยอีสานแล้วก็ปัจจุบันนี้ทาง ทีมงานเพชรยินดีนี่ให้ดูแลเพชรยินดีสายอีสานนะครับคุณจอยนะเพราะฉะนั้นนี่
ค่ะ ก็
ต้องต้องขอบคุณบ่อยๆครับทำให้วงการมวยภาคอีสานนี่กลับมาคึกคักครับนี่ขอบคุณปอเปียวกสินทีมงาน นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังครับ
โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรง
ครับ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากท่านร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพล
ครับ
แล้วก็แสดงความยินดีกับเจ้านายเราด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับมวยไทยรากหญ้าสู่สากลปีหกหกปีใหม่ที่จะถึงนี้
ครับทราบข่าวว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะออกวันพรุ่งนี้นะฮะ
โอ้เราจะได้รับโบนัสฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไหม อ่ายังไงเราก็รอ
ครับ
ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะคะสำหรับโปรโมเตอร์สายอีสาน
ครับ ครับ
โดยการนำของท่านผู้กองรัน
ครับ วันนี้ทางประธานจัดอันดับนำพิชิตมวยสยามนี่ไม่หนาวนะไม่หนาวไม่หนาวครับ
อ่า
โชว์โชว์เสื้อของครูต้อมบัวขาว วันนี้ขอบคุณน้องออมนะครับนี่นำเสื้อสวยๆนะครับตัวแทนของครูต้อมมอบให้กับสายข่าวเอ้ายกสามครับมาดูยกสามนะครับ
จัดจ้าน
แดงนี่ปลายฟ้าในวันนี้แสนเก่งครับ
จัดจ้านมากครับปลายฟ้า
อย่างนี้อย่างนี้สนุกเลยครับ
ยกสามยกสาม
ไกลไกลแสนเก่งเอาซ้ายหน้าบิดมาเอาโดนเข่าของปลายฟ้า
มันเหลี่ยมเยอะจริงครับปลายฟ้าแต่ว่าโดนเอาคืน
โอ้เหลี่ยมแล้ว ครับเหลี่ยมแล้วครับ อย่างนี้
แดงนี่โพนทองร้อยเอ็ดน้ำเงินนี่แก่งสนามนางโคราชนะครับ
ดูว่า โอ้โห
โอ้
ลงไปด้วยกันทั้งคู่มา
แม่
มาสู้กันใหม่ครับ เอา ดีแม็กแจ้งนะ แปดพันสอง นะคู่ต่อไปนะเอาไปสิโอ้โหชุดนี้ครับ สับโอ้
โอ้ แม่
ย
ขาสั่นไปแล้วครับ
เอา ดูให้ดีครับ
โอ้
ใครโดนลักษณะอย่างนี้ใครเจอครับ
โอ้ จะหางานให้คุณหมอทำนะครับเนี่ยตอนนี้พกขวานคนละเล่มขึ้นมาแล้วขวานคนละเล่มขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห ใส่ใส่เข้าไปเลยน้องครับเข็มหมอเยอะนะครับ หมอมาเอาเข็มมาเยอะแล้วครับ
เดี๋ยวต้องใช้ให้หมดเลยโอ
โอ้โห้ มาสิเอาแล้วเอา ผมว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียว
ไม่ต้องนับเลยครับหลับกลางอากาศเลยครับ
คุณหมอครับคุณหมอขาแจกแจกยาดมค่ะ
โอ้โห
เออ
ยาดมเจ็บป่าช้า
โอ้คุณหมอนี่เป็นเป็นพี่ชายของหมูบินนะฮะ
โอ้โห หลับกลางอากาศเลยครับ
ฝันถึงพระอินทร์ไปเลยนะ
แม่คือมันสับอย่างนี้ไม่ใครก็ใครครับเตรียมตัวหล่นแน่นอนฮะ
ครับ
มันมันอยู่ที่ว่าใครโดนใครก่อนเท่านั้นเองครับคู่นี้เมื่อ ไม่ต้องพึ่งใบคะแนนแล้วครับ